นี่พิเศษหกสิบบาทลูก ทำให้ร้อยหนึ่ง ไม่ไม่หมูยอไม่ตีนไก่ไม่เส้น ได้ไหมคะสิบบาทเลยจ้า
สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้านนิดยำสดพิกัดก็ ตลาดนัดบางทรายนะครับ วันนี้ก็แวะมาเก็บคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน
ได้ไหมคะสิบบาทเลยจ้า เส้นผักกระเฉด ได้ไหมคะสิบบาทเลยจ้า
นี่นะครับ คนเก่งของเราที่ เอฟ ซี เรียกร้อง ถ่ายปั๊บปิดป้าปุ๊บเลย
อันนี้ผักกระเฉดวุ้นเส้นลูกเอาบินไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวพี่มาเอาจ้าพี่จ้ะ ของพี่คนนี้ยังมาม่าส่งให้พี่เขาด้วย ห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวหนูมีให้ ผักกระเฉดวุ้นเส้นที่กำลังทำ หนูบินนี้ของพี่คนท้อง ครับผม
ที่ร้านจะรับคนละครึ่งเลยนะครับ
อ่าผักกระเฉดไม่ได้จดไว้เนาะได้แล้วค่ะลูกค้าที่ไม่ได้จดบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งให้ อ่าวุ้นเส้นกุ้งสด น้องอ้น สดกับดิบผสมกันเหรอลูก วุ้นเส้นกุ้งสดกุ้งดิบผสมกันใช่ไหม เอ่อชุดเดียวชามชามหรือใส่ถุงคะ ใส่ชามโอเค เอา ดิบดิบใช่ไหม วงเล็บไว้เผื่อแม่งงโอเคโอเคโอเค แม่ขอแบงค์ห้าร้อยนะ น้องอ้นจดของลุงให้แม่หน่อยแบบว่าของคุณลุงแม่รู้ลูกค้าประจำ ป้าที่ใช้คนละครึ่งเออที่หนูเติมเงินให้เขาว่าลูก อันนี้กุ้งดิบเนาะ ตอนเก้าร้อยห้าสิบค่ะ
ได้เลยนะคะลูกค้าที่มาใหม่นะคะ
หนูถ้วยมาลูก หนู หนูวุ้นเส้นกุ้งดิบลูก กุ้งดิบนี่ไง หกสิบแล้วครับผม มาม่าไม่ใส่ปลาหมึก
แม่ไว้กับหนูเลยนะตังอ่ะ มาเลยค่ะซ้ำนะคะสิบบาทจ้ารับคนละครึ่งนะคะผมได้เลยนะจ๊ะรับคนละครึ่งนะจ๊ะผม
หนู
ได้แม่ค้าแค่สิบบาทเลยค่ะ ลูกค้าที่มาใหม่จดได้เลยนะคะผม ซ้ำนะคะสิบบาทเลยครับผมมาเลยจ้า
มาม่าไม่ใส่หมึกค่ะ อันนี้นะคะ วุ้นเส้นกุ้งหมูยอ รบกวนหมึกให้หนูดูหน่อย
ซ้ำนะคะสิบบาทเลยครับผม ซ้ำนะคะสิบบาทเลยครับผม นี่ไงหนูจะสั่ง ใช่นะคะสิบบาทเลยครับผม
ลูกค้าของนี่นี่ มาทานอะไรก็มาจดไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเดินเที่ยวตลาด ถ้าวนกลับมา
เส้นกุ้งหมูยอห้าสิบแล้วแม่ใช่ใช่ อันนี
มาแล้วครับผ้
ของคุณลุงเจ้าประจำนะใส่
ม ใครรอไม่ไหวดึงบินได้เลยนะครับผม
ตักให้หนูนะ ลุงคนนี้เขาไม่กินไอ้นี่นะเขาไม่กินรสจัด เมื่อกี้ เป็นเบาหวาน ถ้าจะแบบนี้นะ ไม่กินเปรี้ยวไม่กินเค็มไม่กินเผ็ด
อ้าวมาเดินนี่กันด้วยสวัสดีครับ ไปไหนมากันนะ อ๋อ
มาเลยค่ะจ้าแม่ค่ะสิบบาทเลยจ้าแล้วเข้ามาครับผม เยนิดขอแบงค์ร้อยห้าใบหน่อยดิเยนิด
จ้าได้จ้าน้องน้ำเอาอะไรลูก ในในกล่องไม่มีแม่ แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่มีสักร้านเลยเราแป๊บเดียวเอง โอ้ได้ออกทีวีเลยเหรออ้วน
ไข่เยี่ยวม้าลูก
เนี่ยมีคนถ่ายรูปให้ด้วย
เอากี่แก้วจะมีละลายนะ
อะไรคะ อ๋อนะ
ขอบคุณมาก ไข่เยี่ยวม้าค่ะ หมูยอไข่แดงเผ็ดกลางยำรวมเผ็ดเผ็ดกลาง หนูลงมาแล้วลูก ร้อยค่ะ วันนี้ป้าไม่มาเหรอคะลุง ได้เงินสด
มาเลยค่ะจ้าแม่ค่ะสิบบาทครับร้านนี้ค่ะเราคนละครึ่งนะคะผมมาเลยจ้ามาเลยจ้า
แม่มีบาทนึงอ่ะคนละครึ่งได้ป่ะ ไม่มีโทรศัพท์แม่ก็ไม่มี ซื้อให้แม่หน่อยเอ๊ะ ให้หนูจดให้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้หลานจดให้นะคะ
เอาน้ำส้มอ่ะ
ไม่ได้จดไว้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าแป๊บนึงนะคะ
อ่าน้ำส้มแม่คนละครึ่งทำไงวะเนี่ย
หมดครับ
อ่ะ ห้าบาทได้ป่ะ
ถ้าน้ำส้มคนละครึ่งก็แบ่งไปครึ่งแก้ว
อ่ะเร็ว
ยืนไม่ไหวมีเก้าอี้ให้นั่งด้านหลังนะคะ ลูกค้ายืนไม่ไหว
ด้านหลังมีที่รอเยอะเลยครับผมกิ้งได้เลยนะครับผม
หมูยอไข่แดง
กางเต็นท์ได้เลยนะครับผมมาจ้า
ลอตเตอรี่ จดก่อน
จ้าแม่คะสิบบาทเลยจ้าเลยเข้ามาครับผมเลยเข้ามาจ้า
จ้าจ้า ร้อยยี่สิบ
ขอบคุณมาก ไปไหนกันต่อเนี่ย
เดินหาเข้าบ้าน
อ๋อ
เรียกของในบ้าน
พรุ่งนี้ขายใช่ไหม เหรอ อ๋อ วันนี้ ร้านยำจีจานก็มาเที่ยวนะครับ
เอาแบบแข็งๆอันหนึ่ง
เดี๋ยวเจอกันครับ
น่าสดมากค่ะ ยังไม่ต้อง เอาน้ำส้มเหรอเอาน้ำส้มน้ำส้มมา คุณลุงเอาเผ็ดไหมคะ ใส่ถุงนะคะ
วันนี้ก็มาช่วยกันทั้งครอบครัวเลยนะครับเพราะว่าที่ตลาดนินจา ผู้ช่วยไม่มานะครับ
อันนี้จอดเลยไหมคะผม ขอบคุณค่ะ สี่แก้วนะคะ
อ่าครับครับ ร้านยำจิตจานนะครับวันนี้มาเดินเที่ยวกัน โอเคนะครับฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านนะครับกับร้านนิดยำสด วันพุธก็ขายกันอยู่ที่ ตลาดนัดบางทราย คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจไปถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ